สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงแบบจำลอง Vector Autoregressive หรือแบบจำลอง VAR ซึ่งเป็นแบบจำลองที่ใช้ในการพิจารณาข้อมูลอนุกรมเวลากรณีที่มีหลายตัวแปร ในที่นี้เรากำหนดให้ตัวแปรที่เราพิจารณาได้แก่ y1t ไปถึง ynt เราสามารถที่จะเขียนในรูปของเวกเตอร์ yt ซึ่งเราจะใช้แนวคิดที่ผ่านมาเวลาที่เราจะสร้างแบบจำลองอธิบายอนุกรมเวลา เราอาจจะใช้แบบจำลองในรูปของ autoregressive ในรูปของ moving average หรือรูปของ autoregressive moving average ในที่นี้เราจะมี building block ที่สำคัญก็คือตัวช็อค ในที่นี้เราจะมีเวกเตอร์ของช็อค epsilon t ซึ่งคือช็อคของ y1t ซึ่งใช้สัญลักษณ์แทนคือ epsilon 1t ไปแล้วก็พิจารณาช็อคของตัวแปรอื่นไปจนกระทั่งถึงช็อคของตัวแปร ynt หรือ epsilon nt ซึ่งหากเราใช้แนวคิดของ autoregressive มาในการสร้างแบบจำลอง vector autoregressive ก็คือ y เวกเตอร์ของ yt ถูกอธิบายด้วยเวกเตอร์ของ y ใน period ที่ t ลบ1คูณกับเมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์ phi บวกด้วยเวกเตอร์ของช็อค epsilon t ในที่นี้ตัวหนาจะสะท้อนถึงการที่ตัวแปรนี้อยู่ในรูปของเวกเตอร์หรือเมทริกซ์ในขณะเดียวกันเราสามารถใช้แนวคิดของ Autoregressive Moving Average ในการสร้างแบบจำลองเพื่ออธิบาย yt เป็นแบบจำลองในรูปของเวกเตอร์ Autoregressive Moving Average ก็ได้ โดยที่เวกเตอร์ของ yt จะถูกอธิบายด้วยเวกเตอร์ของ y ใน period ที่ t ลบ1และก็เวกเตอร์ของช็อคใน period ที่ t ลบ1อย่างไรก็ตาม แบบจำลองในรูปของ Vector Autoregressive Moving Average จะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างยุ่งยากในการประมาณค่า ในขณะเดียวกันจากแนวคิดในบทที่ผ่านมาเวลาที่เราพูดถึงแบบจำลอง Autoregressive Moving Average เราพบว่าเราสามารถที่จะใช้แบบจำลอง AR ในรูปของ Infinite Order ในการประมาณแบบจำลองที่อยู่ในรูปของ ARMA 11 ได้ ดังนั้นเราพบว่าหากเราใช้แบบจำลอง Vector Autoregressive ที่มี order ที่ยาวพอ ก็สามารถที่จะใช้อธิบายแบบจำลองที่อยู่ในรูปของ Vector Autoregressive Moving Average ได้ ดังนั้นแบบจำลองที่เราจะใช้ในการอธิบายตัวแปรที่มีหลายตัวแปรเราจะใช้แบบจำลอง Vector Autoregressive เป็นตัวอธิบาย โดยในที่นี้หากเราใช้แบบจำลอง Autoregressive ที่ order เท่ากับ p เราสามารถเขียนได้เป็นสมการได้ดังนี้ก็คือ yt เท่ากับเวกเตอร์ของค่าคงที่ c บวกเวกเตอร์ของ yt ลบ1คูณกับเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ phi 1บวกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง y เวกเตอร์ y ใน period ที่ t ลบ p คูณกับเมทริกซ์ p บวกด้วยเวกเตอร์ของช็อค epsilon t โดยที่ในที่นี้เราจะสมมุติให้เวกเตอร์ของช็อคมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0 expected value ของช็อคมีค่าเท่ากับ 0 ในที่นี้หมายถึงค่าเฉลี่ยของช็อคแต่ละตัวทั้ง epsilon 1t ไปถึง epsilon nt มีค่าเท่ากับ 0 ในขณะที่ variance matrix ของ epsilon t ซึ่งเขียนในรูปของ expected value ของ vector epsilon t คูณกับ transpose ของ epsilon t จะมีลักษณะที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลา และสมมุติให้มีค่าเท่ากับเมทริกซ์คงที่ซิกมา เพื่อให้เข้าใจว่าแบบจำลองข้างต้นมีลักษณะของการทำงานอย่างไร เราจะพิจารณากรณีของแบบจำลอง VAR ที่ง่ายที่สุดคือมี 2 ตัวแปร คือ y1t และ y2t และถูกอธิบายด้วยช่วงเวลาที่ผ่านมาเพียงแค่ period เดียวคือ p เท่ากับ 1 หรือเรียกสั้นๆว่าเป็นแบบจำลอง bivariate VAR 1 y1t และ y2t เขียนอยู่ในเวกเตอร์ทางด้านซ้ายมือ ด้านขวามือจะมีเวกเตอร์ของค่าคงที่ c1 และ c2 บวกด้วยเวกเตอร์ของ y1 และ y2 ใน period ที่ t ลบ1คูณกับเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ phi 1ซึ่งในที่นี้เราสามารถกระจายออกมาเป็น phi 1 1 phi 1 2 phi 2 1 phi 2 2 บวกด้วยเวกเตอร์ของช็อค epsilon 1t และ epsilon 2t ซึ่งจากตรงนี้จะเห็นได้ว่า ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมถ้าเราดูในบรรทัดข้างบนที่เป็นตัวที่ใช้อธิบาย y1t y1t จะถูกอธิบายด้วยค่าคงที่ c1 บวกด้วย y1 ใน period ที่ t ลบ1คูณกับค่าสัมประสิทธิ์ phi 1 1 ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบกับในกรณีของ autoregressive ของตัวแปรเดียวก็คือพจน์สีแดงในส่วนนี้ ซึ่งก็คือตัวแปร y2 ใน period ที่ t ลบ1ซึ่งมาช่วยในการอธิบายตัวแปร y1 ใน period ที่ t เพิ่มขึ้นมา ในขณะเดียวกันส่วนของ y2t ก็จะถูกอธิบายเพิ่มด้วยตัว y1 ใน period ที่ t ลบ1ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ตัวแปร y1 ใน period ที่ t ลบ1ก็จะมาช่วยในการอธิบาย y ใน period ที่ y2 ใน period ที่ t ในส่วนของตัวช็อคในที่นี้ epsilon t ก็จะเป็นเวกเตอร์ของ epsilon 1t และ epsilon 2t ซึ่งเราสมมุติให้เป็น multivariate white noise process หรือถ้าเราเขียนให้เป็นสัญลักษณ์ที่กระจายออกมาก็คือในกรณีส่วนแรก expected value ของ epsilon t ก็จะเท่ากับเวกเตอร์ของ expected value ของ epsilon 1t และ expected value ของ epsilon 2t ซึ่งทั้งคู่เราสมมุติให้มีค่าเท่ากับ 0 หรือหมายความว่าช็อคทั้ง 2 ตัวมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0 ในขณะที่ variance ของ epsilon t ในที่นี้เป็น variance covariance matrix ซึ่งคือ expected value ของ epsilon t คูณกับ transpose ของ epsilon t เมื่อเราคูณตัว เวกเตอร์ของช็อคกับ transpose ของช็อค เราจะได้พจน์แรกเป็น expected value ของ epsilon 1 t ยกกำลัง2ซึ่งในส่วนนี้ก็คือ variance ของ epsilon 1 t นั่นเอง ในขณะที่พจน์ ถัดไปจะเป็น expected value ของ epsilon 1 t และ epsilon 2 t ซึ่งในส่วนนี้คือ covariance ของช็อคทั้ง 2 ตัวในช่วงเวลาเดียวกัน ส่วนพจน์ถัดไป expected value ของ epsilon 1 t และ epsilon 2 t อันนี้ก็คือ covariance ของ epsilon 1 และ epsilon 2 และส่วนสุดท้ายคือ expected value ของ epsilon 2 t ยกกำลัง2ซึ่งในที่นี้ก็คือตัว variance ของ epsilon 2 t นั่นเอง ในที่นี้ เราสมมุติให้ ค่า variance matrix อันนี้มีค่าเท่ากับ sigma ซึ่งเป็นค่าคงที่ ในขณะที่ถ้าเกิดเราพิจารณา covariance ของช็อคใน period ที่ t กับช็อคใน period อื่นๆ สมมุติให้เป็น period ที่ s ซึ่งอาจจะเป็น t ลบ1 t ลบ2 t ลบ3ในที่นี้เราจะสมมุติให้ตัว ความสัมพันธ์ระหว่างช็อคในคนละ period ทุกตัว มีค่า covariance มีค่าเท่ากับ 0 ก็คือช็อคใน period ที่แตกต่างกัน ไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างกัน นั้น matrix ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ matrix 0เมื่อย้อนกลับมาดูตัวแบบจำลอง bivariate VAR 1 แบบจำลองนี้ที่อยู่ในรูปนี้เราสามารถเขียนในอยู่ในรูปของสมการ 2 สมการดังนี้ ซึ่งเราเรียก ในส่วนนี้ว่าเป็น reduced form VAR ซึ่งในส่วนของ reduced form VAR นั้นจะมีส่วนที่ค่าสัมประสิทธิ์อธิบายความสัมพันธ์เชิงพลวัตระหว่าง y1 กับ y1 และ y2 ใน period ก่อนหน้า ค่าสัมประสิทธิ์เหล่านี้จะเป็นตัวที่อธิบายสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น dynamic relationship หรือความสัมพันธ์เชิงพลวัตของตัวแปร ตัวอย่างเช่น phi 1 2 ก็จะเป็นตัวที่อธิบายว่าถ้า y 2ใน period ที่ t ลบ1เปลี่ยนแปลงไป 1 หน่วย แล้ว y 1ใน period ที่ t จะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ ซึ่งในที่นี้คือเปลี่ยนแปลงเท่ากับ phi 1 2 หน่วย อย่างไรก็ตามในส่วนของตัว reduced form นั้น reduced form ไม่ได้มีส่วนที่ใช้อธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง y 1และ y 2ใน period ที่ t ไว้อย่างชัดเจนในสมการนี้ ลองดูจากในสมการนี้ก็เห็นได้ว่า y 1กับ y 2เป็นความสัมพันธ์ในคนละช่วงเวลากัน อย่างไรก็ตามเราสามารถพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่าง y 1กับ y 2ใน ช่วงเวลาเดียวกัน โดยพิจารณาจากค่า covariance ของช็อคหรือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนคือ rho 1 2 ซึ่งถ้า covariance ของช็อคมีค่าเป็นบวก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าช็อคในของ y 2หรือ epsilon 2t มีค่าเพิ่มขึ้น ในที่นี้ถ้าตัวแปรอื่นๆคงซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน period ที่ผ่านมา ไม่ได้เปลี่ยนแปลง เมื่อช็อคมีค่าเป็นบวกก็จะทำให้ y 2ใน period ที่ t มีค่าที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจากข้อสมมุติที่ว่าถ้าช็อคในของ y 1กับ y 2มีความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกัน เมื่อ epsilon 2t เพิ่มขึ้น epsilon 1t ก็เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งการที่ epsilon 1t เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ y 1t เพิ่มขึ้นด้วย ก็จะเห็นได้ว่าการที่ rho 1 2 มีค่าเป็นบวก y 1t และ y 2t ก็มีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกัน เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะทราบความสัมพันธ์ระหว่าง y 1t กับ y 2t ได้โดยการพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างช็อคของตัวแปรทั้งสองตัว ซึ่งหากช็อคของตัวแปรทั้งสองตัวมีค่าเป็นบวก ความสัมพันธ์ของตัวแปรทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ดังกล่าวนั้น เราไม่ทราบว่าขนาดของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรทั้งสองมีค่าเป็นอย่างไร เราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือตัวหนึ่งคือการแปลงสมการ VAR ที่อยู่ในรูปของ Reduced Form VAR ให้อยู่ในรูปของ Structural Form VAR โดยที่เราทราบว่าจากการที่ matrix sigma เป็น matrix ของ variance covariance matrix ซึ่งเราสมมุติให้เป็น positive definite matrix เราสามารถแยก matrix ดังกล่าวออกเป็น matrix L คูณกับ matrix G คูณกับ transpose ของ matrix L โดยที่ matrix L จะเป็น lower triangular matrix ซึ่งสามารถเขียนในรูปของ matrix ดังนี้ก็คือในส่วนที่เป็นด้าน off diagonal ด้านบน ทุกตัวจะมีค่าเท่ากับ 0 ตัวที่เป็น diagonal term ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 และส่วนที่อยู่ข้างใต้ diagonal term ก็จะมีค่าที่อาจจะไม่เท่ากับ 0 ซึ่งในที่นี้มีค่าเป็น L 2 1 ส่วน G matrix เราเรียกว่าเป็น diagonal matrix ซึ่งจะเป็น matrix ซึ่งค่าที่อยู่บน diagonal มีค่าไม่เท่ากับ 0 ส่วนค่าที่อยู่ off diagonal ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ซึ่งการแยกส่วนประกอบอันนี้เราเรียกว่า Cholesky decomposition ซึ่งตัว lower triangular matrix เราสามารถที่จะหา inverse ของตัว matrix L ซึ่งในที่นี้ตัว inverse ของ matrix L ก็จะเป็น lower triangular matrix ด้วยเช่นเดียวกัน สมมุติว่าในที่นี้เมื่อเราหา inverse ของ matrix L แล้วเราได้ matrix ใหม่ ซึ่งคือ matrix นี้ โดยที่ตำแหน่งที่อยู่ใต้ diagonal term เป็น L superscript 21 ซึ่งเราสามารถที่จะแปลง VAR ที่อยู่ในรูปของ reduced form ให้เป็น structural form ได้ โดยการที่เอา inverse ของ matrix L เข้าไปคูณกับตัว reduced form VAR ทั้งสมการ ตามสัญลักษณ์ที่อยู่ในบรรทัดนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะเห็นภาพได้โดยการที่เราคูณตัว matrix inverse L ไปยังแบบจำลอง VAR 1 ที่เราใช้ในสไลด์ที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อเราคูณ matrix เราจะได้ผลดังในสมการสุดท้ายอันนี้ ซึ่งเมื่อเราจัดรูปแล้วเราใช้สัญลักษณ์เพื่อความง่ายใช้สัญลักษณ์แทนในตัว matrix ค่าคงที่และ matrix สัมประสิทธิ์ และสมมุติให้ตัวเทอมของช็อคซึ่งเราคูณใหม่นี้เป็นช็อคตัวใหม่เรียกว่าเป็น eta t เราจะได้สมการดังรูปนี้ โดยที่ด้านซ้ายมือจะเป็นเวกเตอร์ของ y1t กับอีกเวกเตอร์จะเป็น L superscript 21 y1t บวกด้วย y2t ด้านขวามือก็จะเป็นเวกเตอร์ของค่าคงที่บวกกับด้วยเวกเตอร์ของค่าสัมประสิทธิ์ คูณกับ y1 และ y2 ในที่ t ลบ1บวกด้วยตัวช็อคตัวใหม่ เรียกว่าเวกเตอร์ eta ซึ่งเพื่อความง่ายเราเขียนสัญลักษณ์ใหม่แทนเวกเตอร์ของค่าคงที่และเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ เราก็จะได้สมการดังนี้ ซึ่งเมื่อเราพิจารณาในบรรทัดที่ 2 เราสามารถเขียนสมการแทนบรรทัดที่ 2 ได้เป็น L21 คูณกับ y1t บวก y2t เท่ากับ c2 star บวกด้วย phi 21 star y1 t ลบ1บวก phi 22 star y2 t ลบ1บวกด้วยช็อคตัวใหม่ eta 2t ซึ่งเมื่อเราย้ายข้าง y1t ไปทางด้านขวามือเราจะได้ y2t เท่ากับลบ L superscript 21 y1t บวกด้วยส่วนที่เหลือ ซึ่งจะเห็นได้ว่าส่วนค่าสัมประสิทธิ์ลบ L superscript 21 ตัวนี้จะบอกความสัมพันธ์ระหว่าง y2 ใน period ที่ t และ y1 ใน period ที่ t เป็นความสัมพันธ์ใน period เดียวกัน หรือที่เราเรียกว่าเป็น contemporaneous relationship ในขณะที่ส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่อธิบายความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปของ dynamic relationship ระหว่าง y2t กับ y1 และ y2 ใน period ที่ t ลบ1ก็จะเห็นได้ว่าตัว eta t ซึ่งเป็นตัวช็อคตัวใหม่ จะเป็นช็อคของตัว structural form VAR ก็จะมีความสัมพันธ์กับตัวช็อคใน reduced form VAR ตามสมการนี้ว่า eta มีค่าเท่ากับ inverse ของ L คูณกับ epsilon t ซึ่งเป็น reduced form shock เราสามารถที่จะ พิจารณาคุณสมบัติของตัวช็อคตัวใหม่ เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่า ช็อค eta t มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0 ดัง ข้อ 1 ดังนี้ expected value ของ eta t มีค่าเท่า expected value ของ inverse L คูณกับ epsilon t ซึ่ง inverse L เป็นค่าคงที่เราสามารถดึงออกมานอก expected value ได้ คูณกับ expected value ของ epsilon t ซึ่งเราสมมุติว่ามีค่าเท่ากับ 0 ดังนั้นช็อคตัวใหม่ช็อค eta t ก็มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0 เช่นเดียวกัน ในขณะที่ variance ของ eta t ก็จะเท่ากับ expected value ของ eta t คูณกับ transpose ของ eta t ซึ่งในที่นี้ถ้าเราแทนค่า eta t ด้วย inverse ของ L epsilon t เข้าไปทั้งคู่ ในขณะที่พจน์หลังเราสามารถกระจาย transpose เข้าไปใน inverse ของ L กับ epsilon t กลายเป็น transpose ของ epsilon t คูณกับ inverse L transpose ซึ่งทั้ง inverse L ด้านหน้าแล้วก็ inverse L transpose ด้านหลัง เป็นค่าคงที่เราสามารถดึงออกมานอก expected value ได้ ซึ่งในส่วนของตรงกลางก็จะเป็น expected value ของ epsilon t คูณกับ epsilon t transpose ซึ่งก็คือตัว variance ของ epsilon ซึ่งมีค่าเท่ากับ sigma จากตรงนี้เมื่อแทนค่า sigma ด้วย ส่วนที่เราแยกส่วนประกอบได้ออกมาเป็น L G L transpose เราจะได้ variance ของ eta t มีค่าเท่ากับ G matrix ซึ่งเป็น diagonal matrix ในที่นี้เราจะเห็นได้ว่า variance matrix ของ structural form shock เป็น diagonal matrix แสดงว่าตัว structural shock นั้นไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างกันก็คือ covariance ของ eta 1 กับ eta 2 มีค่าเท่ากับ 0 covariance ของ eta 1 กับ eta อื่นๆ ตัวแปรอื่นก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ในส่วนของการประมาณค่าแบบจำลอง VAR เราสามารถประมาณค่าแบบจำลอง VAR ได้โดยการ ใช้ OLS ในการประมาณค่าทีละสมการ ตัวอย่างเช่น ในตัวอย่างที่ผ่านมาในกรณีของ VAR 1 y 1t เราสามารถเขียนในรูปของสมการนี้ ซึ่งก็คือสมการ regression ปกติ เราสามารถที่จะใช้ OLS ในการประมาณค่า phi 1 1 hat และ phi 2 2 hat เช่นเดียวกับในสมการที่ 2 y 2 t เราก็สามารถที่จะใช้ OLS ในการประมาณค่า phi 2 1 hat และ phi 2 2 hat ได้ หลังจากที่เราประมาณค่าเราสามารถที่จะคำนวณหาค่า residual ซึ่งเกิดจากการเอาค่าจริง yt ลบด้วยตัวประมาณค่าคูณกับ y 1ใน yt ลบ1 yt ลบ2ไปจนถึงกระทั่ง yt ลบ p คูณกับค่าสัมประสิทธิ์ของมันจากตัวประมาณค่า ซึ่งเราสามารถที่จะตรวจสอบความเพียงพอของแบบจำลอง VARP ที่เราเลือก โดยพิจารณาตัว Multivariate Ljung-Box Test กับค่า residual ซึ่งเราจะสามารถตอบได้ว่า residual ที่เราได้นั้นยังเหลือความสัมพันธ์ที่จะต้องอธิบายหรือไม่ ซึ่งหากมีเราก็อาจจะต้องปรับปรุงแบบจำลอง VAR ของเราโดยการเพิ่ม lag เข้าไป นอกจากนี้ในการเลือกตัว order ของ VAR ที่เหมาะสมเราอาจจะใช้ information criteria เช่น AIC หรือ BIC ในการเลือก โดยที่ information criteria จะประกอบด้วย 2 ส่วน คือส่วนแรกจะเป็น sum ของตัว residual square ซึ่งตัวนี้เมื่อเราเพิ่มตัวแปร yt เข้าไป หรือการเพิ่ม p เข้าไป ค่า sum of square of residual ตัวนี้ก็จะลดลง ในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่เป็น penalty term ตัว penalty term นี้จะเพิ่มขึ้นเมื่อเราเพิ่มค่า order เข้าไป ดังนั้นในการที่จะเลือก order ที่เหมาะสมเราจะต้องทำให้ทั้งสองด้านนั้นสัมพันธ์สมดุลกัน โดยที่เราจะเลือก p ที่ทำให้ AIC หรือ BIC มีค่าที่ต่ำที่สุด โดยที่ BIC จะให้ค่า p ที่เป็น consistent estimator เรามาดูตัวอย่างในการประมาณค่าแบบจำลอง VAR โดยใช้โปรแกรม R ในที่นี้ตัวอย่างที่ 6.5 เราใช้ข้อมูล log return ของตลาดหุ้นไทยและมาเลเซีย แพ็กเกจที่ใช้ในการประมาณค่าแบบจำลอง VAR คือแพ็กเกจ VARS ในที่นี้คำสั่งที่ใช้ในการประมาณค่าคือ VAR ตัวใหญ่ โดยที่ในคำสั่งนี้เราจะต้องระบุข้อมูลที่เราใช้ในที่นี้ก็คือ LRET log return underscore thmy เราระบุตัว order ที่เราจะทดลอง เราจะทดลองค่า p ไปจนกระทั่งถึง p เท่ากับ 5 แล้วเราระบุตัว information criteria ที่ใช้ในที่นี้คือเราจะใช้ AIC ในการเลือก ในที่นี้หลังจากที่เราใช้คำสั่งนี้ ผมเซฟผลที่ได้ไว้ในชื่อ msel_AIC เมื่อผมพิมพ์ตัว object นี้อีกครั้งหนึ่งแล้ว enter เราก็จะได้ผลของการประมาณค่าแบบจำลอง VAR ในแต่ละสมการ ซึ่งในที่นี้ก็จะเห็นได้ว่า order ที่ AIC เลือกก็คือ p จะมีค่าเท่ากับ 4 จะเห็นได้ว่าในแต่ละสมการ lag จะย้อนไปถึง lag ที่ 4 หากลองใช้ตัว BIC ในการเลือก ซึ่งในที่นี้ใน information criteria เราใช้ ตัว SC แทน ในส่วนของ BIC BIC จะเลือกค่า p เท่ากับ 2 จะได้ผลดังรูป ซึ่งในที่นี้หากเรา เขียนเป็น ผลของการประมาณค่าจะได้ดังนี้ สมการแรกจะเป็น log return ของหุ้นในตลาดหุ้นไทย ซึ่งขึ้นอยู่กับ log return ของตลาดหุ้นไทยและมาเลเซียใน period ที่ t ลบ1และ t ลบ2เช่นเดียวกันเราสามารถเขียนผลการประมาณค่าสำหรับกรณีของตลาดหุ้นมาเลเซีย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ log return หุ้นไทยและมาเลเซียใน period ที่ t ลบ1และ t ลบ2เราสามารถที่จะ ดูค่าสัมประสิทธิ์และค่าสถิติของแต่ละสมการได้โดยใช้คำสั่ง summary และ ตามด้วย object ของผลการประมาณค่า ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ lag ของ ในตัวอย่างนี้ในกรณีของสมการของ log return หุ้นไทย เมื่อเราดูตัว lag ของ log return หุ้นมาเลเซีย ก็จะเห็นได้ว่าในกรณีของ t ลบ2ค่าสัมประสิทธิ์มีค่าที่แตกต่างจากศูนย์อย่างมีนัยสำคัญ ในส่วนนี้ก็แสดงถึงการที่ หุ้นทั้งสองตลาดมีความสัมพันธ์ในเชิงที่เป็น dynamic relationship เช่นเดียวกันหากเราดูในสมการของ log return ของหุ้นมาเลเซียที่ จะเห็นได้ว่า lag ของ log return ของหุ้นไทย ก็จะมี อิทธิพลในการอธิบายตัว log return ของหุ้นมาเลเซีย มี dynamic relationship ในขณะเดียวกันผลของสมการนี้ก็จะมีส่วนของตัวความสัมพันธ์ระหว่างช็อคด้วย โดยจะแสดงตัว covariance matrix ของช็อค จะเห็นได้ว่าใน ส่วนที่เป็น diagonal term ก็จะเป็นส่วนที่ระบุถึง variance ของช็อค ของหุ้นไทย ซึ่งมีค่าเท่ากับ 10.11 ในขณะที่ variance ของช็อคของ log return ของหุ้นมาเลเซียมีค่า 5.86 ซึ่งถ้าดูจาก variance ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยมี ความผันผวนที่มากกว่าหุ้นมาเลเซีย หากเราจะดูความสัมพันธ์ระหว่าง log return ของหุ้นทั้งสองใน period เดียวกัน เราสามารถดูได้จากตัว correlation ของช็อค ก็จะเห็นได้ว่า correlation ของช็อคของตลาดหุ้นไทย และช็อคของตลาดหุ้นมาเลเซียมีค่าเท่ากับ 0.389 ซึ่งก็จะสะท้อนให้เห็นว่า log return ของตลาดหุ้นทั้งสองมีความสัมพันธ์ในช่วงเวลาเดียวกัน หรือเรียกว่าเป็น contemporaneous relationship ในทิศทางเดียวกัน